ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมะห้าประการ ควรเจริญเพื่อรู้ยิ่งราคะ ห้าประการเป็นไฉนคือ อสุภสัญญา หนึ่ง มรณสัญญา หนึ่ง อาทีนวสัญญา หนึ่ง อาหาเรปฏิกูลสัญญา หนึ่ง สัพพะโลเกอนะภิรตสัญญา หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมะห้าประการนี้แล ควรเจริญเพื่อรู้ยิ่งราคะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมะห้าประการ ควรเจริญเพื่อรู้ยิ่งราคะ ห้าประการเป็นไฉนคือ อนิจจสัญญา หนึ่ง อนิจเจ ทุกขสัญญา หนึ่ง ทุกเข อนัตตสัญญา หนึ่ง ปหานสัญญา หนึ่ง วิราคะสัญญา หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมะสี่ประการนี้ ควรเจริญเพื่อรู้ยิ่งราคะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมะห้าประการ ควรเจริญเพื่อรู้ยิ่งราคะ ห้าประการเป็นไฉนคือ สัทธินทรีย์หนึ่ง วิริยินทรีย์หนึ่ง สตินทรีย์หนึ่ง สมาธินทรีย์ หนึ่ง ปัญญินทรีย์หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมะห้าประการนี้ ควรเจริญเพื่อรู้ยิ่งราคะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมะห้าประการ ควรเจริญเพื่อรู้ยิ่งราคะ ห้าประการเป็นไฉนคือ กำลังคือศรัทธาหนึ่ง กำลังคือวิริยะ หนึ่ง กำลังคือสติหนึ่ง กำลังคือสมาธิหนึ่ง กำลังคือปัญญาหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมะห้าประการนี้แล ควรเจริญเพื่อรู้ยิ่งราคะ